ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องเส้นขนาน นะครับ จริงๆในชีวิตประจำวันในเรื่องเส้นขนานเนี่ยเราจะเจออยู่ เยอะมากนะครับ อย่างเช่นว่า เนี่ยกระดานนะครับ ขอบบนขอบล่าง มันก็คือเส้นขนานนะครับรางรถไฟก็เป็นเส้นขนานนะครับ แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับด้านที่อยู่ตรงข้ามก็เป็น ด้านคู่ขนานนะครับ อ่ะมาดูนะครับ นี่จุด A นี่จุด B นะครับ เส้นนี้เรียกว่าเส้นตรง ที่มีชื่อว่าเส้นตรง เอ บี นะครับ จะมีหัวลูกศรทั้งสองข้างนะครับ เส้นตรงเส้นนี้ก็จะมีเส้นมีชื่อว่าเส้นตรง ซี ดี นะครับ ตามรูปเนี่ยเส้นตรงสองเส้นนี้ถ้ามองด้วยสายตามันก็คือ คือเส้นขนานนะครับคือเส้นขนาน เรียกเส้นตรงสีเหลืองนะครับว่าเส้นตรง อี เอฟ นะครับเป็นเส้นตัดนะครับ เส้นตรง อี เอฟ ตัดเส้นคู่ขนาน ที่จุด G และจุด F นะครับ ทำให้เกิดจุดตัดสองจุด จุดตัดหนึ่งจุดก่อให้เกิดมุมสี่มุมนะครับสองจุดก็เป็นแปดมุมนะครับ อันนี้อยู่ระหว่างเส้นขนานเราเรียกว่าข้างใน ตรงนี้เรียกว่าข้างนอกนะครับนั้นมุมนี้กับมุมนี้นะครับเราจะเรียกว่ามุมข้างนอกนี่มุมข้างนอกนะครับ สี่มุมนี้คือมุมข้างในนะครับ สมบัติของเส้นขนานนะครับสมบัติของเส้นขนาน เมื่อมีเส้นตัด เส้นขนานหนึ่งคู่หนึ่งคู่ก็คือสองเส้นนะครับเมื่อมีเส้นตัดมาหนึ่งเส้น มันจะตัดเส้นขนานสองจุดนะครับ เกิดมุมทั้งหมดแปดมุมนะครับเป็นมุมภายในสี่มุม มุมภายนอกสี่มุมนะครับ สิ่งที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับมุมของเส้นขนานนะครับ ก็พื้นความรู้เดิมนะครับมุมตรง มุมตรงมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ มุมฉาก ก็เป็นครึ่งของมุมตรงนะครับก็จะมีขนาดเท่ากับเก้าสิบองศา นะครับอ่ะอันนี้ มาดูต่อนะครับ ถ้าครูสมมุติได้มุมมุมตรงนี้นะครับมุม G ตรงนี้เนี่ย ย้ายมุม G ไปอยู่ตรงนี้นะ โอเคจุดมุมจุดตัดอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่จะย้ายไปอยู่ข้างนอกแทนนะครับ เอาไปอยู่ตรง นี้ก็แล้วกัน โอเค อ่ะ ถ้าสมมติ เราวัดขนาดของมุมนี้นะครับวัดขนาดของมุมนี้ อ่ะสมมติว่าวัดแล้ว นะประมาณนะครับสมมติว่าวัดแล้วถูกต้องนะครับอ่า ให้มุมนี้มีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบองศานะครับหนึ่งร้อยสิบองศา นักเรียนรู้ไหมครับว่ามุมนี้จะต้องมีขนาดเท่าไหร่ครับ มุมตรงนี้นะครับซึ่งเราเรียกชื่อมุมว่ามุม เอ จี เอส นะครับหรือ เอส จี เอ นะครับ จะมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่าเท่ากับเจ็ดสิบองศาถูกต้องนะครับเท่ากับเจ็ดสิบองศานะครับตรงนี้ มุมนี้เท่ากับเจ็ดสิบองศา ด้วยเหตุผลที่ว่า สองมุมนี้ เป็นสองมุมที่ บรรจบกันเกิดเป็นมุมตรงพอดีนะครับก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เราจะเรียกสองมุมนี้ว่ามุม ประชิดนะครับมุมประชิด มุมประชิดรวมกันเท่ากับสองมุมฉากเหมือนเพลงที่เราเคยได้ยินนะครับเส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งมุมประชิดรวมกันเท่ากับสองมุมฉากโอเค ต่อไปครับ เมื่อเรารู้ มุมที่หนึ่งก็คือมุมหนึ่งร้อยสิบองศาทำให้เรารู้มุมนี้ว่าเจ็ดสิบองศาว่ารวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะต่อมาครับมุมตรงนี้ มันก็เป็นมุมประชิดนะครับบนเส้นตรง อี เอฟ นะครับ เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบองศาด้วยนะครับเนื่องจากว่า สองมุมนี้จะต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา และก็ มุมตำแหน่งนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบองศานะครับ เราได้ มุมไปสี่มุมนะครับ จริงๆเมื่อเส้นตรงตัดกันเนี่ย เราเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมนะครับเส้นตรงตัดกัน มุมประชิดรวมกัน ได้หนึ่งร้อยแปดสิบมุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากันนะครับ อันนั้นก็คือเหตุผลจากที่เรารู้ว่า มุมตรงมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เมื่อถูกแบ่งออกเป็นสองมุมสองมุมนั้นต้องรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็เลยส่งผลให้มุมตรงกันข้ามมีขนาดเท่ากัน โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เส้นขนาน เส้นตัด สองจุดที่เส้นตัดเส้นเดียวกันตัดเส้นขนานคู่หนึ่งเนี่ย มุม ในตำแหน่ง ที่เรามองว่ามันน่าจะเหมือนกันน่ะ น่าจะมีขนาดเท่ากันเนี่ย เราเรียกว่ามุมในตำแหน่งที่สมในกันนะครับถ้าตรงนี้เจ็ดสิบตำแหน่งนี้ก็จะเท่ากับเจ็ดสิบองศาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเท่ากับเจ็ดสิบองศาด้วยนี่คือเส้นขนานนะครับ ถ้าไม่ขนานใช้ไม่ได้นะครับเส้นขนานนะครับตรงนี้เจ็ดสิบก็ตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยสิบนะครับรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ตรงนี้ก็เจ็ดสิบนะครับรวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบว่ามุมตรงข้ามเท่ากันก็แล้วแต่ว่าสุดท้ายว่าเราจะสรุปแบบไหนนะครับโอเคแล้วก็มุมนี้ก็คือหนึ่งร้อยสิบ นะ นี่คือตัวอย่างของเส้นขนานแล้วก็เส้นตัดซึ่งขนาดของมุมตามที่ ที่ได้ดูไปนะครับ อ่ะอันนี้ สองมุมนี้เนี่ย มุมคู่นี้เนี่ย เราจะเรียกว่า มุม ภายใน ที่ อยู่ บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับบนข้าง เดียวกัน เดียวกัน ของเส้นตัดนะครับ ของเส้นตัด แล้วก็จะมีคู่นี้ด้วยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับ เพราะนั้นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด มันจะมีสองคู่นะครับเมื่อมีเส้นขนานคู่หนึ่ง มีเส้นตัดหนึ่งเส้น ก่อให้เกิดมุมแปดมุมนะครับภายในสี่ภายนอกสี่ มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันจะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ นะข้างนี้ก็รวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบข้างนี้ก็รวมได้แปดสิบโอเคนะครับ ต่อไป มุมนี้กับมุมนี้นะครับซึ่งมีขนาดเท่ากันก็คือเจ็ดสิบองศาเนี่ย มุมนี้นะครับ กับมุมนี้ นะ เราจะเรียกว่า มุม มุมแย้งนะครับเรียกว่ามุมแย้ง มุมแย้งก็คือมุมภายใน มุมภายใน ที่อยู่คนละข้าง และไม่อยู่ติดกันครับอันนี้เป็นมุมภายในอันนี้อันนี้อยู่ข้างเดียวกัน อันนี้อยู่คนละข้าง อันนี้อยู่คนละข้างและไม่อยู่ติดกันเราจะเรียกว่ามุมแย้งเพราะฉะนั้นมุมแย้งก็จะมีสองคู่นะครับมุมแย้งมีสองคู่ก็คือ คู่เจ็ดสิบหนึ่งคู่และคู่หนึ่งร้อยสิบหนึ่งคู่ นะครับมุมแย้งมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันครับ จะมี ขนาด เท่ากันนะครับ นี่คือข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องเส้นขนาน เพราะนั้น นะครับให้ไปดู ตัวอย่างในหนังสือนะครับ ตัวอย่างในหนังสือแล้วก็ มันทำแบบฝึกเยอะๆนะครับ มันทำแบบฝึกเยอะๆเราก็จะสามารถ หาคำตอบได้อ่ะยกตัวอย่างโจทย์สักข้อนะครับ อ่ะโจทย์สักข้อหนึ่ง เนี่ยถ้าสองเส้นนี้ขนานกันอาจจะเขียนแบบนี้นะครับแล้วก็มีเส้นตัดอ่ะผมทะแยงมาทางนี้ ทะแยงทางนี้มองเห็นไหมครับ โอเคนะครับมองเห็นนะ ถ้าสมมุติขนาดของมุมในรูปสัญลักษณ์มาให้ตรงนี้เป็น x บวกสิบองศา ตรงนี้เป็น ห้าสิบองศา เราก็จะสามารถหาได้ว่ามุมตรงนี้มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ครับถ้าตรงนี้ห้าสิบองศาตรงนี้ต้องเท่าไหร่ครับ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดของเส้นขนานเนี่ย จะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบถ้าตรงนี้ห้าสิบตรงนี้ก็ต้องหนึ่งร้อยสามสิบถูกไหมครับแต่ถ้าเราเขียนในรูปสมการเราก็จะเขียนว่า เราจะเขียนว่า x บวกสิบ บวกห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสามสิบนะหนึ่งร้อยสามสิบ หรือเราจะเขียนใหม่ในรูปสมการว่า x บวกหกสิบ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้ อ่า x มีค่าเท่าไหร่ครับที่บวกหกสิบได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ x ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมครับ x ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนะ มุมตรงนี้ห้าสิบ ทำให้เรารู้ว่ามุมตรงนี้ต้องมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเพราะต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบอยู่ในรูป x บวกสิบ แสดงว่า x ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะนั้นถ้าเขาให้แก้สมการเพื่อหาค่า x โดยการแก้โจทย์ปัญหาเรื่องเส้นขนานเราก็ใช้สมบัติของเส้นขนานไปนะครับ สรุปอีกครั้งนะครับ เส้นขนานหนึ่งคู่ มีเส้นตัดหนึ่งเส้น ก่อให้เกิดจุดตัดสองมุมโทษจุดตัดสองจุด และก็เกิดมุมทั้งหมดแปดมุม เป็นมุมภายในสี่มุม มุมภายนอกสี่มุม มุมในจุด ตัดสองจุดนี้ จะเท่ากันในตำแหน่งที่สมในกันนะครับจะเท่ากัน นะครับ และข้อสรุปสุดท้ายก็คือเราจะได้ว่ามุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันเนี่ยมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันเนี่ยซึ่งมีสองคู่เนี่ยคู่ทางนี้ก็ต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ อีกคู่หนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็รวมได้หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็สุดท้ายนะครับ มุมภายในที่อยู่คนละข้าง แต่ต้องไม่อยู่ติดกันเราจะเรียกว่ามุมแย้งนะครับ มุมแย้งซึ่งมีสองคู่แต่ละคู่ก็จะมีขนาด เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะอย่าลืมดูซ้ำหลายๆเที่ยวถ้าถ้ายัง ยังไม่เข้าใจนะครับดูซ้ำหลายๆเที่ยวแล้วก็ดูคลิปอื่นๆซึ่งมีอาจารย์ เก่งๆสอนไว้เยอะแยะ ตลอดจนดู ตำรานะครับดูตำราค้นคว้าเยอะๆฝึกบ่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเป็นคนเก่งแค่นี้นะครับสวัสดีครับ